อ่ะสวัสดีชาวจ้าบทุกคนครับ วันนี้เรามีมือถือนะครับ ราคาไม่เกิน หกพันห้าร้อย แล้วได้สเปคและคุณภาพที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ Coolpad Halo f1 นั่นเอง ซึ่งยี่ห้อ Coolpad เนี่ยในจีนก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงติดอันดับ top ๆเหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็มีโรงงานผลิตที่มี คิว ซี คุณภาพสูงด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเจ้าสเปคตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้ให้สเปคมาที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ Octa Core หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ Ram สอง Rom แปด แล้วก็หน้าจอเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆ Retina แล้วก็ให้กระจกกันรอยคุณภาพเยี่ยมมาด้วยนะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ของจอเนี่ยดีสุดๆเลย คือสเปคมันโหดมากอะแล้วก็ยังมีชิปเสียงนะครับ อี เอส เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ที่ใช้กับรุ่นพวกชิปเสียง vivo X Play สาม เอส vivo เอ็กซ์ สาม แล้วก็พวก Alcatel Idol X Plus นะครับ ซึ่งราคาเนี่ย หกพันห้าร้อย เนี่ยใส่ชิปเสียงมาผมว่ามีน้อยแบรนด์มากคือน่าจะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะที่ไม่เกิน หกพันห้าร้อย ที่ใส่ชิปเสียงมา หรือว่าผมหรือว่าเรายังไม่เจอก็ยังไม่รู้เพื่อนๆเออและ <laughs> ยังไม่พอเจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมนะครับเลนส์กล้องหลัง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสามห้า เอฟ สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะใช้กับ Oppo find 5 นะครับ Vivo เอ็กซ์ สาม เอส อ่า Mi สาม แอล จี จี ทู และตัวท็อปอีกหลายรุ่นอะเลนเลนตัวเนี้ยเออปีที่แล้วอะตัวท็อปอีกหลายรุ่น แต่ว่าทีนี้เรามาดูว่าประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์ที่จะขับเจ้าเลนส์กล้องของมันออกมาเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน จริงๆก็เล่นไปแล้วแหละทำท่าแบบมาแกะกล่องใหม่นะเปล่าหรอกเล่นไปแล้วฮะกล่องก็เป็นเหมือนแบบลังกระดาษนะครับย่อยสลายได้ง่ายดายนะครับ อย่าไปหวังแพ็กเกจหรูนะครับราคาเท่านี้สเปคยัดมาให้ก็เจอเจ้า Coolpad นะ หนึ่งชิ้น นี่ข้างในก็มี คู่มือนะครับ มีแบตผมใส่ไว้ในเครื่องแล้ว <laughs> แล้วก็มีกันชื้นนะครับหนึ่งอันข้างในก็ มี อะแดปเตอร์ที่ชาร์จ นี่หนึ่งพัน ดี ซี ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ นะครับที่ชาร์จ หนึ่ง เอ แล้วก็สายคือผมชอบตรวจสอบมากเลยไอ้ไอ้คุณภาพของคือคนเราอาจจะชอบลืมพวกแบบว่าตรวจสอบพวกอุปกรณ์เสริมมาซึ่งมันตัวเนี้ยมัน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 ทำให้การใช้ชีวิตเราปลอดภัยด้วยนะก็ไอตัวเขี้ยวแง่งมันก็ทำมาได้ดีนะโอเคเลยครับสายโอเคเลยคุณภาพดีเลยอ่ะเออเก็บเก็บ แล้วแล้วก็มีฟิล์มกันรอยให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็แถมฟิล์ม เป็นแบบอ่าซิลิโคนเคสนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเพื่อนๆว่ารูปทรงของเจ้าอ่า Halo เอฟ วัน เนี่ยเป็นอย่างไร อย่างแรกเลยที่ต้องสะดุดคืองานประกอบที่แน่นมากๆ ปกติเนี่ยมือถือเดี๋ยวนี้จะมีแบบอย่างนี้มาเยอะครับแบบว่าฝาคลุมด้านหลังเนี่ยเพราะว่าจะลดต้นทุนในการผลิตไม่รู้เหมือนกันนะเดาเอามันมั่วๆฮะลดต้นทุนในการผลิตขอบนะครับตัวนี้แล้วก็ ข้อดีของที่มีฝาหลังครอบอย่างเช่นพวก Honor สาม ซี หรือแบรนด์ที่ทำฝาหลังมาครอบอย่างเงี้ยจุดดีของมันเลยคือมันทนทานนะครับคือขอบมันไม่บิ่นไม่นี่ง่ายอ่ะคือมันทนทานอ่ะแล้วก็มาดูกันด้านหลังเนี่ยเป็นสีขาวมุกสวยงามสวยสดฟุ้งฟิ้งนะฮะเหมือนไข่มุกอันดามันเลยทีเดียวเห็นไหมเอ่ยมันเป็นสีขาวมุกมุกอ่ะให้ความรู้สึกดีมากคือตอนที่ไปดูรีวิวจีนนะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันก้องแก๊งจังวะแบบดูในคลิปนะแต่พอมาจับนี่คือมันคนละเรื่องกันเลยนะเว้ย สุดๆอ่ะ ฝาหลังมันโคตรจะแน่นมากไม่มีกรอบเลยถ้าบีบอย่างเงี้ยไม่มีกรอบแก๊บเลยอ่ะเนี่ยจริงๆบีบอย่างงี้ไม่มีกรอบแก๊บและแข็งมากๆคุณภาพหน้าจอของเจ้าตัวเนี้ยใส่กระจกกันรอย Gorilla Glass สองมาใส่มาจริงๆนะไม่ใช่แบบเขียนสเปคหลอกขายไม่ใช่นะใส่มาจริงๆแข็งเป๊กเลยอ่ะแข็งมากเหมือนเหมือนตัว top top พวกซัมซุงที่เอากระจกแปะแปะทับอีกทีหนึ่งอ่ะเหมือนพวก Xiaomi อ่ะที่ใช้ Sensitive จอคือคือหน้าจอทัชสกรีนโคตรดีมากตัวนี้ขอชมฮาร์ดแวร์หน้าจอดีมากฮะเรื่องนี้ขอชมมากๆ มันแกะยากนะมันแน่นมากอ่ะฝาหลังมันแน่นมาก มันไม่กรอบอ่ะข้างหลังเนี่ยอาจจะดูแบบเฉยๆมากนะแกะฮะ มันแน่นมากอ่ะอืมเนี่ยดูข้างหลังก็จะมีช่องใส่ซิมหนึ่งซิมสองตัวนี้เป็น สามจี หนึ่งซิมนะถ้าเกิดว่าใครจะเอาจะใช้ สามจี นี่ต้องเอามาใส่ซิมหนึ่งเออนี่คือแบตเตอรี่ของเขานะที่ที่ผมแกะมาใส่แล้วในแบตเตอรี่ แล้วก็นี่เป็นข้างหลังนะครับงานประกอบไม่ต้องห่วงดีมากแล้วก็คือ <laughs> เคยไปดูรีวิวจีนคือเขาแกะไอ้ตัวนี้ออกมาคือผมไม่รู้มันชำรุดมันอะไรแต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยมันแข็งมากเนี่ยตัวเนี้ยตรงเลนส์กล้องเห็นไหมมันจะมีขอบเนี่ยขอบกันรอยครับเป็นเป็นเป็นเงินเงินเห็นไหมมันเพื่อไม่ให้อ่าเวลาเราวางเนี่ยมันจะโดนเลนส์กล้องแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าใส่อีฝาเนี่ยเข้าไปอะ เลนส์กล้องมันมุดอยู่ข้างในอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยงานประกอบถือว่าทำได้ดีมากครับจริงๆนี่เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card นะเออ รุ่นนี้ต้องบอกเลยแข็งจริง มีรีวิวจีนนะที่เอากุญแจมามาถูมาอะไรให้ดูก็ไม่เป็นรอยทีนี้มาดูว่าข้างเครื่องก็ไม่หนาเท่าไหร่นะก็เป็นปกติแล้วฮะพิมพ์นิยมสำหรับราคา หกพันห้าร้อย แต่ว่าประสิทธิภาพการใช้งานต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับคือรีวิวเราต้องบอกก่อนเลยนะว่าเพื่อนๆไม่ใช่เราแค่เน้นว่าสเปคมันดีมันอะไรแต่ผมจะเจาะเน้นเรื่องการจับ Wi-Fi แล้วก็คลาสที่มันใส่มาให้ในมือถือเนี่ยว่าการใช้งานโดยรวมอ่ะมันดีไหมและมันสอดคล้องกับการใช้งานจริงๆเราหรือเปล่านะฮะนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดเลยแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงถึงมีไมค์ตัดเสียงสองตัวนะนี่นะฮะหนึ่งตัวแล้วก็ข้างหลังตรงรูตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงหนึ่งตัวเอออ่ะทีนี้เรามาเปิดเครื่องกัน เรื่องคุณภาพสีสันหน้าจอเนี่ยประมาณ Honor สาม ซี คือเป็นจอที่มีคุณภาพดีมากคือถ้ามองเผินๆเนี่ยที่ผมสัมผัสมามองเผินคล้ายๆกับจอ Retina คือมันให้ความคมชัดที่สูงแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นจอแบบ OGS นะก็คือมันเป็นจอเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้การทัดการอะไรมันง่ายขึ้นแล้วก็ไอตัวนี้แล้วก็สีสันการแสดงเนี่ยสีสันการแสดงเนี่ยมุมมองกว้างนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคือไม่มีวาบเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวปิดไฟ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมจอ OGS จะเป็นอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องเนี้ยแต่เหมือนกับว่ามันผสานชั้นทัชสกรีนผสานกระจกผสานอะไรรวมกันมันก็กลายเป็นอย่างเงี้ยคือมันคือภาพมันจะติดหน้าจอด้านบนสุดนะครับแล้วก็ดูมุมมองกว้างมากๆไม่มีแบบเหลือบเลยนะเนี่ยไม่มีเหลือบเลย อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าหน้าจอดีไปดูคลิป Honor สาม ซี ได้เลยนะฮะถือว่าเป็นหน้าจอที่สุดยอดมากๆสวยแล้วก็คมสิ่งที่ผมจะย้ำก็คืออีกระจกหน้าจอเนี่ยมันแข็งมากๆเว้ยคือมันเหมือนตัว top top พวกเหมือนตัว Mi สาม Mi สี่เวลาแตะเนี่ยมันจะแตะพุ่งแตะพุ่งแตะพุ่งเลยตัวนี้เหมือนกันเลยเหมือนตัว top top อะที่มันเนี่ยถ้าจับกระจกเนี่ยมันแข็งมากนะกระจกเนี่ยมันเหมือนกับมีกระจกทับอีกชั้นหนึ่งคือแข็งมากๆคุณภาพเยี่ยมมากหน้าจอเยี่ยมมากจริงๆฮาร์ดแวร์ที่ใส่มาให้คือแบบ touch ง่ายมากอ่ะมันไม่ใช่แบบว่า touch ฝืดๆนะเว้ยมัน touch แบบเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันแตะแตะก็ไปแตะก็ไปเงี้ย touch ง่ายโคตรง่ายอ่ะลื่นมากนะครับแล้วทีนี้มาดูหน้าตาของเจ้าอ่า Halo f1 กัน Halo f1 เนี่ยมาพร้อม Coollight นะครับซึ่งเป็นอ่า ยู ไอ ของมัน Coollight ก็คล้ายๆมี่อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นแบบเด้งได้ดึงดึงนะสวยดีนะแล้วก็ถ้าถ้าเราแตะค้างเนี่ยมันก็จะให้เพิ่มตรงนี้ widget ใช่ไหมฮะนี่ widget ก็ตรงนี้แอปก็ตรงนี้นะครับเพิ่มได้เลยแถบแจ้งเตือนเนี่ยก็คล้ายๆ Xiaomi ตรงนี้และเฟิร์มแวร์ที่ทำหรือ ROM เครื่องเนี้ยลื่นไหลมากๆฮะไม่มีแบบชะงักกระตุกเลยอะคือแบบลื่นมากอะเล่นแบบอ่ะดูเพจเราอ่าเนี่ยเห็นไหมดูเพจเราคือมันลื่นมากคือแตะปุ๊บแม่งไปเลยเห็นปะมันต้องลองอ่ะนี่คือแบบเดิมๆเลยอ่ะลื่นมากฮะคุณภาพของทัชสกรีนดีมากนะครับซอฟต์แวร์ลื่นไหลแล้วก็ Coollight เนี่ยจุดเด่นของมันเลยคล้ายๆ Mi เลยจะมีให้โหลดธีมนะครับเนี่ย Coollight Show ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราใช้อยู่ใช่ไหมส่วนออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นให้โหลดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมมันก็จะมีรายละเอียดให้ให้เราดาวน์โหลดฟรีไปใช้นี่ก็มีหลายธีมนะครับเออเนี่ยก็แล้วก็มี wallpaper ให้ดาวน์โหลดในนี่ของเขานะครับนี่ใน Cool Show ของเขาเนี่ยมีให้ดาวน์โหลดจะเอาอะไรส่วนเพลงเนี่ยเหมือนกันเลยทำมาคล้ายๆแบรนด์ใหญ่เพลงปุ๊บเนี่ยก็จะมีเพลงให้เล่นเห็นไหมฮะนี่เพลงออนไลน์เป็นเพลงจีนอ่ะกดฟังได้แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคือเขาให้มาครบจริงเดี๋ยวเราลอง search เพลงเมืองนอกดูแล้วกันพิทบูมีฮะมีด้วยโอ้โหสุดยอดมันกันแล้วครับทีนี้ตรงนี้ก็เป็น My Music ของเรานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าว่าจะให้ดาวน์โหลดอะไรยังไงก็ยังไง ไม่ไม่ขออธิบายรายละเอียดมาก เพราะว่าอาจจะเคยผ่านกันมาแล้วนะเพื่อนๆ เจ้า เอฟ วัน เนี่ย ตอนนี้มาอัปเดตใหม่แล้วเป็น สี่จุดสี่ KitKat นะครับผม ซึ่งการใช้งานลื่นไหลสักทีเดียว แล้วก็พวก bug พวกอะไรอะถ้าผมเจอผมก็จะเขียนตามหลังให้นะ แต่ตอนนี้มันมันยังไม่เจอนะ ก็เล่นได้ลื่นไหลอะชอบมากอะสเปคโหดจอสวยฮะรุ่นนี้ ทีนี้เรามาดูพื้นที่การเก็บกันนะครับ การตั้งค่าหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ พื้นที่การเก็บข้อมูล อ่า พื้นที่การเก็บข้อมูลตรงนี้ก็สามารถติ๊กคลิกเข้าไปเพื่อดูตัวติดตั้งนะครับ อ่า เอ พี เค ได้นะครับ ไม่แบ่งนะครับ อันนี้ไม่แบ่งคือ ห้าจุดหกสี่ กิก พื้นที่ที่มีทั้งหมดไม่แบ่งนะ สามารถลงแอปอะไรได้ทั้งหมดเลยนี่ตอนนี้ผมลงแอปไป สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ดเจ็ด กิก ก็คือว่าผมลงอันเนี้ยเราลงเกมไปเพื่อนๆ ลงเกม Asphalt แล้วก็อีกเกมหนึ่ง Kitika นะลงไปมันก็ว่างอีก สาม หนึ่งจุดสามหก กิก ตรงนี้ไม่แบ่งถือว่าดีมากๆครับ ไม่แบ่ง ได้ก็เพิ่ม เอส ดี card ได้อีก สามสิบสอง นะครับ ทีนี้เรามาดูการ test AnTuTu กัน รุ่นเนี้ยผมจะ test เป็นเวอร์ชันใหม่นะ เวอร์ชันล่าสุด AnTuTu นะ ก็ test มาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะก่อนที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูได้ สองหมื่นเก้าพัน นะฮะถือว่าคะแนนสูงซะมามาถึงเรื่องของ จี พี เอส จี พี เอส เนี่ยต้องบอกต้องบอกก่อนเลยนะเนี่ยเราอัดไว้ในห้องไว้เพื่อนๆมืดทึบมากอ่ะคือห้องผมมันทึบแล้วก็กำแพงหนาไม่มีหน้าต่างแต่ว่า test จี พี เอส ตัวนี้แล้วจับได้ดีด้วยเปิด จี พี เอส ตัวนี้มีภาษาจีนแทรกขึ้นมานิดนึงเปิด จี พี เอส เข้า map test ดูแอปนี้ Google Map เลยนะฮะ เข้าไปรอตำแหน่งครับ ดูการตั้งค่าก่อนว่าเราใช้เน็ตในการในการจับหรือไม่ ใช้นะครับ เดี๋ยวดูว่า จับนานขนาดไหน จี พี เอส ตัวนี้ใช้ใช้นำทางได้เลยนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมาละ คือต้องบอกเลยว่าอ่าในห้องผมมันทึบมากนะ บอกก่อนเลย แต่ถ้าจับข้างนอกเนี่ยประมาณไม่ไม่เกินห้าวิอ่ะติดนะครับ เป็น จี พี เอส นะครับ นี่อยู่ไหม เลื่อนไหม เลื่อนไหม โอเคอยู่นะฮะ ล็อกได้จับแล้วก็นำทางได้ทดสอบนำทางเรียบร้อย ทีนี้มาเรื่องของการ test multitouch นะ เดี๋ยวเราจะมา test multitouch กัน อย่างที่บอกครับตัวเนี้ยยัดยัดคุณภาพฮาร์ดแวร์หน้าจอมาให้ดีมากครับ มันมัน sensitive ต่อนิ้วมากคือแบบแตะปุ๊บมันมันพุ่ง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 เลยดูดิ เนี่ย แล้วก็รองรับนะครับ สมบูรณ์แบบ ห้าจุดสมบูรณ์แบบนะครับ ดีมากไม่ตัดไม่ โอ้โห คือคุณภาพ touch screen ดูดิ แบบมันดีมากอะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยคือคุณภาพหน้าจอดีมากกระจกแข็งแล้วก็การ touch screen นี่สุดๆเหมือนตัว top top เลยนะ ไม่คลาดกันเลยอะทีนี้มาดูในเรื่องของกล้องกล้องเนี่ยมาอย่างที่บอกตอนแรก ไอ เอ็ม เอ็กซ์ Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง สามห้า นะครับ เป็นตัวที่ใช้กับรุ่นตัวท็อปท็อปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ตัวใหม่ๆ แบบ rate สักหมื่นสองหมื่นสามของปีนี้นะครับ อย่างเช่นพวก vivo LG G ทู อย่างพวกเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยมี สาม นะครับ ใช้เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสามห้า แต่ตัวเนี้ย หกพันห้าร้อย ติดมาด้วย ซึ่งการถ่ายรูปทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนั้นน่าประทับใจ แล้วก็ถ่ายในตอนกลางคืนเนี่ยเก็บแสงได้ดีด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกล้องกันเลยนะครับ เอาละเพื่อนๆ เรามาดูการใช้กล้องของเจ้า Halo f หนึ่ง กันดูนะครับว่ามันดีขนาดไหนอย่างที่ผมพูดไว้ ซึ่งตัวนี้มันมีจุดเด่นแน่นอนอะเรื่องกล้อง อย่างแรกเลยคือถ้าเกิดว่าสมมติตรงเนี้ยแถบเนี้ยมันเป็นแถบตั้งค่าใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งค่าเนี่ยมันจะเป็น contrast อะไรพวกเนี้ย สมมุติเราตั้งค่าไว้ลบห้าสิบปุ๊บ มันก็จะจืดลงใช่ไหมพอมันจืดลงเนี่ยปุ๊บ เวลาเราออกอะออกจากกล้องหรือเราไม่ใช้งานกล้อง สมมุติว่าเราปิดกล้องไปเลยนะ ปิดไปเลยนะครับ ทาร์กทิ้งหมด แล้วเราเข้าใหม่ เรามาดูว่าโหมดของมันเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม คือมันบันทึกค่าไว้อะซึ่งตรงนี้มันดีมากๆ เวลาเราไปถ่ายรูปที่อื่นอะคือเราหลงปิดกล้องแล้วเราต้องมาตั้งค่าใหม่นะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย มันบันทึกให้นะครับ แล้วก็คุณภาพภาพเนี่ยดีมาก ถ้าเทียบในราคานะ ดีมากๆ มีโหมดตรงนี้ ก็จะมีโหมดอ่า normal ตัวนี้เป็น face นะครับ เป็นถ่ายหน้าคนนะแล้วมันก็จะแต่งหน้าให้นะครับ แต่ว่าปรับระดับไม่ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น โอ้มันมีหลายโหมดอะตัวนี้เป็นภาพกิฟที่มันเคลื่อนไหวอะ Night Shot ก็จะเปิดรูรับแสงแล้วก็ให้แสงภาพนั่นเข้ามากยิ่งขึ้น เอช ดี อาร์ ก็มีมาให้ตรงนี้เลย อ่า ก็ต้องรอ process แป๊บหนึ่ง ส่วนเรื่องการอัดวิดีโอเนี่ยต้องขอชมเชยเลยว่าอัดเสียงและภาพได้ดีมากๆนะครับ ลื่นแล้วก็ภาพที่อัดเนี่ยเอ้ยเสียเสียงที่อัดเนี่ย เสียงที่อัดเข้ามาเนี่ย สามารถอัดเสียงดนตรีดัง ๆ ได้นะครับ ผมทดสอบในการอัดเสียงเนี่ย อัดวิดีโอเนี่ย อยู่ในรถนะ เปิดเสียงดังมากเป็นเพลงที่เน้นเบส ก็ยังไม่แตกคือมันมันมันบันทึกเสียงได้ได้ได้ perfect นะ ในราคานี้ถือว่า perfect มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการอัดวิดีโอข้อเด่นอย่างหนึ่งเลยของกล้องเจ้า เอฟ วัน ก็คือว่าการอัดวิดีโอมันสามารถโฟกัสเองเว้ย สมมุติว่าเราอัดใช่ไหม อย่างเงี้ย สมมติว่าสมมติว่ามีนิ้วมาใช่ไหม เนี่ยมันจะโฟกัสของมันเองเว้ย ซึ่งเราไม่ต้องไปแตะโฟกัสของมันมันเลยนะ มันสามารถโฟกัสอัตโนมัติให้เหมือนอีกกล้องที่ผมถ่ายเลยตอนเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง ก็สามารถ pause แล้วก็ถ่ายต่อได้นะ เก็บภาพอะไรก็ได้ ก็เป็นทั่วไปอ่ะ ปิด หน้าตาใช้ง่ายแล้วก็โฟกัสค่อนข้างจะเร็วด้วย เห็นไหมแตะปุ๊บจับ แตะปุ๊บจับเขียว แตะปุ๊บจับเขียว แตะปุ๊บโฟกัส ทีนี้มาดูของกล้องหน้า กล้องหน้าเนี่ยติดมาให้ที่ ห้า ล้านเลนส์ wide แปดสิบแปด องศา และเป็นเลนส์ American OV นะ คุณภาพยอดเยี่ยม สุดมือ ดูสุดมือดิ เอ้ย สุดมือดิ เออ การเก็บแสงทำได้ดีมากฮะ แต่ว่าอาจจะโอ้ยอย่าไปเทียบกับพวก Oppo find เจ็ด เอ อะไรแล้วกัน แต่คือถ้าในราคาเนี้ยทำไปเกินตัวประมาณ แปดเก้าพัน เลยทีเดียวอะโอ้ย เกินอะมันกล้องหน้าดีมาก เดี๋ยวยังไงดูตัวอย่างภาพถ่ายได้ โหมดของกล้องหน้าก็จะมี กล้องหน้าแม่งมีโหมด เอช ดี อาร์ ที่ดูดิ <laughs> นะ แล้วก็มีเนี่ย เป็น แต่มันปรับระดับไม่ได้นะเพื่อน ถ่ายสวย ก็ถ่ายไปสักรูปหนึ่งเดี๋ยวไปให้ดูนะฮะ ตรงตั้งค่านี้ก็จะเป็นตั้งดาว white balance เป็นอย่างไรนะ ไซส์เท่าไหร่ บันทึกเป็นไฟล์นามสกุลวิดีโอเป็นอะไร สาม จี พี หรือว่า เอ็ม พี โฟร์ ของเราก็เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ เพราะว่าคุณภาพภาพมันดี มีรถคันหนึ่งวิ่งผ่านไป <laughs> เอาล่ะ ทีนี้ก็จบกันไปในเรื่องของทดสอบเรื่องกล้องให้ดู อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องชิปเสียงเนี่ยผม test ให้ดูไม่ได้นะ เพราะมันต้องใส่หูฟัง แต่จะบอกว่าเสียงที่ขับออกมานั้นมีมิติแล้วก็ฟังได้โอดี คือถ้าราคาเนี้ยมีชิปแบบตัวนี้มาให้ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะแล้วก็ลำโพงเนี่ย ลำโพงไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ ก็เฉยๆอะเสียงที่ออกมาไม่ได้มีแค่เสียงแหลมนะ ก็ออกโทนกลางๆมากกว่าเพื่อนๆ อันนี้ดังสุด ดังสุดก็ไม่ลำโพงดังสุดก็ไม่แตกนะ แต่ถ้าวางทับอย่างเงี้ยไม่ได้ยินแน่นอนจริงๆ ทีนี้มาดูในเรื่องของเกม จริงๆไม่ test ก็น่าจะรู้ว่าเล่นได้ Asphalt แปด เลยเกมแรก ประวัติก็คือ รู้จักกันยังไงแอดอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะปรับเป็นสูงสุดนะ เพราะว่ามันเล่นได้อยู่แล้วอะเนี่ยคุณภาพสูงเห็นเปล่า เออ ใช่ไม่เรียนแรงนั้นอะไปเลยสายโหด test กันให้ดูแต่ด่านเนี่ย <laughs> ไม่เคยเล่นไปด่านอื่นเลยนะครับ contrast ratio การแสดงผลสีดำทำได้ดีด้วยนะครับ แบบนี้คือพอๆจอพอๆกับ Honor สาม ซี อ่ะ แต่ว่าเรื่องการว่าแบบว่าของแสงจะไม่มีเพราะมันเป็นจอ OGS ไง คือจอมันมันแทบจะติดข้างนอกเลยอะดูแล้วกันว่าลื่นหรือไม่ลื่น อือหือไม่ต้องห่วงเลยครับ ซี พี ยู ตัวนี้ ไปทางลัดนะ อย่าเบียดนะเว้ย เซ็นเซอร์เอ้ยเซนเซนเซอร์เครื่องตัวเนี้ยทำได้ดีมาก เซ็นเซอร์ดีมากพอพอ พอพอหัวเว่ยเลยอ่ะคือคือฮาร์ดแวร์อัดมาดีครับอ่าชนตายสอง เซ็นเซอร์เครื่องดีมากเซ็นเซอร์เอียง มันฟินจริงๆเลยนะ ฝุ่นเฟินเพียบ โดดข้ามมันไปดิ อ้าว เอาล่ะเพื่อนๆแค่นี้นะครับออกจากการ แข่งขันเป็นไงรู้จักกันในแอร์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะไม่เชื่อกับสายตาจะ test อีกหนึ่งเกมแล้วกันเพื่อให้ดูว่ามันเล่นเกมหนักๆได้สบายละ ซี พี ยู อย่างเงี้ยแล้วก็มาหน้าจอ เอช ดี แบบเนี้ยคือหน้าจอมันคมดูอย่างเงี้ยปั๊บถ้าถ้าดูแบบว่าไม่ไม่เพ่งอ่ะเหมือน Full เอช ดี เลยนะเพราะว่าจอมันคม มาแล้วเสียงแห่งความโหดสัตว์ เล่นไว้เล่นไว้เล่นไว้ เสียงโคตรเถื่อนนะเกมเนี้ยบอกเลยเพื่อนๆ มาแล้ววิ่งก็ไปฆ่ามัน หมุนดิบาบาเลียนเห็นไหมรู้จักว่าบาบาเลียนอะสับมันเด โคตรมันอะเกมเนี้ยมันมาก ไม่มีกระตุกเลยฮะ ถือว่าซอฟต์แวร์เขียนมาได้ดีแล้วก็เรื่องของคนที่จะเล่นพวก ROM โมนะไม่ต้องห่วงครับแบรนด์นี้มีให้เยอะอยู่แล้ว เพราะว่า ฝรั่งเขาชอบซื้อไปเล่นนะแบรนด์เนี้ย จอสวยมาก feel ของการเล่นเกมให้สนุกคือมันต้อง touch แบบ ประมาณมี่อ่ะเสี่ยวมี่หรือว่าพวก inter brand ตัว top ๆที่มันมีกระจกติดมาให้อ่ะเนี่ยประมาณนั้นเลยอ่ะ คือไม่รู้จะพูดไม่รู้จะย้ำยังไงวะเพื่อนๆต้องสัมผัสเองเว้ย จริงๆเอาเฮ้ย วิ่งตีกำแพง สับมันเด จริงๆมันกดค้างนะเว้ยแต่เรา มันไม่มันไงเราต้องกดย้ำๆสับหน้ามัน มาแล้วบอส ดูบอสดูบอส นี่ดาบผมบวกสี่เนี่ยเพื่อนๆบอสหลังๆมันเริ่มแบบแข็งแกร่ง ใกล้ตายแล้วเราเราอะใกล้ตาย เอ้ยไม่โดน ไม่เราก็มันอะต้องตายมันตายฮะเกือบตาย ถือว่าตั้งแต่ต้นต้นยังยันจบเกมก็ไม่กระตุกเลยอะอาจจะมีงึกช่วงหนึ่งที่ที่ที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละงึกทีเดียว คือที่ทดสอบให้เล่นคือทดสอบว่ามันไม่เด้งไงแต่เล่นอ่ะมันเล่นได้แล้วทีเนี้ย ลื่นหรือไม่ลื่นอ่ะขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู แล้วคนเขียนไอ้นี่ด้วยนะ ซอฟต์แวร์มา เอาสรุปกันเลยดีกว่าสรุปกันเลยนะฮะ <laughs> คุ้มมากสรุปให้เลยคุ้มมากเอาดีๆเอาสรุปข้อดีจอดีมากกระจกจอกันรอยคุณภาพติดมาให้จริงๆเนี่ยแข็งเป๊กเลยอะแล้วก็แข็งมากๆกระจกแข็งแบบ ไม่รู้จะย้ำยังไงแล้วอะแล้วก็มีชิปเสียงตัวนี้มีชิปเสียงด้วย อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เขียนโพยด้วย อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด ก็ใช้ในรุ่นตัวเสียงดีๆนะแต่ตัวนี้ไม่ได้มีซอฟต์แวร์ปรับเสียงเพื่อนๆก็ต้องอาจจะโหลดแอปมานะครับหรือใครที่ชอบโมเครื่องเนี่ยเหมาะอย่างมากเครื่องนี้เพราะมีชิปเสียงมีอะไรให้ปรับเยอะเลยคุณภาพกล้องดีทั้งหน้าและหลังคุณภาพกล้องหลังผมถ้าเทียบกับราคาของผมว่าดีมากๆด้วยการอัดเสียงวิดีโอดีมากอัดเสียงในที่ดังๆเนี่ยไม่มีเสียงแตกเลยเก็บเสียงได้ดีเพราะมันมีชิปเสียงไงมันคุณภาพการ render เสียงอะไรมันดีมากอัดเสียงดังๆไม่มีแตกถ้าเทียบกับตัวที่เรารีวิวมาก่อนหน้านี้นะมันอัดเสียงดังๆไม่ได้แล้วก็เสียงเสียงถ้าอัดในรถเนี่ยโดนลมแอร์รถไม่ได้เสียงมันจะไปแบบเสียงเป็นลมเป็นอะไรไปเลยอะแล้วก็เฟิร์มแวร์ลื่นไหลดีมากสำคัญเนี่ยโคตรคุ้มมากๆราคาเนี่ยแค่มีชิปเสียงมาให้ก็ถือว่าโอเคแล้วแถมยังโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะเอาข้อพิจารณาดีกว่าถ้าข้อพิจารณาในประเทศไทยก็จะมี สามจี เก้าร้อย สองพันหนึ่ง แต่ตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงละ สองพันหนึ่ง บ่นมาตั้งแต่ต้นปีว่าทำไมมันไม่แปดร้อยห้าสิบวะตอนนี้ปลายปีก็ยังบ่นว่าทำไมไม่มีแปดร้อยห้าสิบวะเอาง่ายๆเลยซิมหนึ่งซื้อ ไอ เอส A เอ ไอ เอส สามจี มาใส่แล้วสมัคร สิบสี่ วัน หกสิบเก้า บาทนะซิมสองใส่ ดี แท็ก หรือ True ก็ได้ไว้โทรอย่างเดียวนะแก้ปัญหาไปเลยนะครับบางพื้นที่มันอาจจะไม่มีแปดร้อยห้าสิบแต่ว่าผมมั่นใจว่าตอนเนี้ย สองพันหนึ่ง ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยน่าจะวางเสาครอบคลุมมากขึ้นแล้วตอนเนี้ยมือถือจีนที่ผลิตมาใหม่ๆส่วนมากก็จะรองรับเก้าร้อย สองพันหนึ่ง ทั้งนั้นนะส่วนมากเลยตอนเนี้ยแล้วก็รูปทรงเนี่ยผมว่ามันเฉยๆไปนะมันเฉยๆอ่ะมันไม่ได้หรูหราแต่ก็อย่างว่ามันก็ต้องลดต้นทุนการผลิตตัวเครื่องแต่ว่ามันแต่ว่าคุณภาพดีมากนะงานประกอบอะไรคุณภาพดีมากเยี่ยมฝาหลังสวยแล้วก็ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือ ยังมีภาษาจีนอยู่บ้างนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เพื่อนๆไปลบกันเองได้ พวกแอปพวกอะไร แต่อย่างพวกเนี้ย พวก widget พวกอะไรมันจะมีภาษาจีนอะไรอยู่ ผมก็ไม่ได้มีเป็นภาระในการใช้นะ เอาล่ะ ภายในราคานี้มีเคส มีฟิล์ม มีอะไรให้มาหมดนะ ก็ ติดตามเราหรือว่าติดต่อปรึกษาแลกเปลี่ยนปรึกษากันได้เพื่อนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าตัวเนี้ยภายในราคาไม่เกิน หกพันห้าร้อย อาจจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญมากๆในตลาดตอนนี้ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ